เสียงสั่งจิตก่อนนอน เพื่อสร้างความสงบและดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย การโปรแกรมจิตก่อนนอนเพื่อเติมพลังให้จิตใต้สำนึก ผ่อนคลายเพื่อให้หลับสบาย และช่วยเสริมพลังให้กับร่างกายได้สดชื่นในยามเช้าวันใหม่ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือให้กับชีวิต ก่อนฟังควรเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการเข้านอน ปล่อยวางภารกิจทั้งหมด แล้วฟังต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ตอนนี้คุณผ่อนคลาย คุณวางภารกิจทั้งหมดของวันนี้ลงแล้ว ชำระล้างร่างกายสะอาดพร้อมแล้วสำหรับการนอนหลับพักผ่อน ให้คุณนอนในท่าที่สบาย บนที่นอนที่นุ่ม แสนอบอุ่นของคุณ ฟังเสียงโปรแกรมจิตนี้ ระหว่างฟังให้มีสติรับรู้ตามเสียงนี้ และผ่อนคลายร่างกายให้มากที่สุด ทำจิตใจให้สบายสบาย คุณอาจพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ปล่อยร่างกายให้ผ่อนคลาย แล้วหลับไปเลย ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงาน ได้โปรแกรมตามเสียงนี้ไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ปล่อยใจให้สบาย ปล่อยร่างกายให้สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกาย ให้เอาสติมาตามรู้ที่ร่างกายของคุณ ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า ผ่อนคลาย ถึงความโล่ง โปร่ง สบาย ตัวเบาสบาย ไร้ซึ่งความเครียด และความวิตกกังวล รู้สึกขอบคุณร่างกายทุกส่วน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ รู้สึกถึงความสุขของตัวเองในวันนี้ และระลึกถึงความสำเร็จที่ได้ทำในวันนี้ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันชื่นชมตัวเองที่สำเร็จมากมายในวันนี้ การงานราบรื่นประสบความสำเร็จ ฉันขอบคุณการงานที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณที่วันนี้ได้พบแต่คนดีๆ ได้พบเหตุการณ์และโอกาสดีๆ ขอบคุณความสำเร็จที่ได้รับในวันนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อหนุน ส่งเสริมชีวิตฉันให้ได้รับโอกาสดีๆ ขอบคุณทุกบทเรียนในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนด้านการงาน บทเรียนด้านการเงิน และบทเรียนด้านความรัก ที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันเชื่อว่า ฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นได้อีกในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป ฉันดีขึ้น สำเร็จมากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโต ขอบคุณทีมงานที่เก่งและน่ารักของฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้าใช้บริการของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณตัวฉันเองที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ในวันนี้ และทุกๆวันที่ผ่านมา ขอบคุณตัวฉันที่มีสมองอัจฉริยะ อันยอดเยี่ยม ขอบคุณหัวใจอันกล้าแกร่งของฉัน ที่เป็นคนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ และเป็นคนที่ลงมือทำทันที ทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณพลังแห่งการโฟกัสของฉัน ฉันโฟกัสสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่เก่ง ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันมีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันเชื่อว่าฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลที่มีอยู่ในทุกอนูเซลล์ของฉัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ทุกช่องทางที่เจริญเติบโต เติบโตอย่างดีเยี่ยม ทำให้ฉันมีรายได้แบบ Passive Income มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา ฉันสามารถมีความสุข สามารถสร้างผลงานได้ทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณ คืนนี้ฉันหลับสนิทและหลับลึกและฝันดี เพื่อให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์ได้ซ่อมแซมและสร้างเซลล์ใหม่ที่อ่อนเยาว์ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันได้รับการซ่อมแซมตัวเอง เพื่อให้ร่างกายของฉันแข็งแรงสุขภาพดี ขอบคุณสมองของฉันที่ทำงานอย่างทรงพลัง และมีความจำที่ดีเลิศ ยอดเยี่ยม มีความเป็นอัจฉริยะ ชาญฉลาด ขอบคุณสมองของฉันที่มีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียสร้างสรรค์ตลอดเวลา ผลิตผลงานที่ยอดเยี่ยม มีการคิด มีการวางแผน มีการบริหารจัดการงาน บริหารจัดการเงิน และการใช้ชีวิต การตัดสินใจของฉันดียอดเยี่ยม ขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆทางธุรกิจในวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆเสมอ ทำให้ฉันได้รับเงินจำนวนมากมายมหาศาล จักรวาลช่วยสนับสนุนฉันอยู่ตลอดเวลา ที่ทำให้ฉันก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มองเห็นโอกาสดีๆอย่างรวดเร็ว ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ปราศจากเชื้อโรคและมลพิษเข้าร่างกาย ขอบคุณระบบทางเดินหายใจที่ทำให้ฉันได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของฉัน ขอบคุณการมีชีวิตของฉันในวันนี้ ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินแต่เสียงดีๆ โอกาสดีๆ หูของฉันเลือกที่จะรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนภายในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง อุดมสมบูรณ์ และทรงพลัง ฉันมีสุขภาพที่ดียอดเยี่ยม ภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทานของฉัน ยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนของฉัน ทำงานสัมพันธ์และสมดุลกันได้เป็นอย่างดีในวันนี้ ขอบคุณการทำงานที่ทรงพลังของร่างกาย ฉันมีใบหน้าและร่างกายทุกส่วนอ่อนเยาว์ ดูดี มีออร่า ขอบคุณตัวเองที่มีความมุ่งมั่น มีวินัยและรับผิดชอบ ขอบคุณตัวเองที่รักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่ยอดเยี่ยม เป็นคนที่ดีที่สุด ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอนะ เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เธอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันขอบคุณเธอนะที่อยู่ข้างกันและกันตลอดเวลา ขอบคุณหัวใจที่แข็งแกร่งของฉัน หัวใจที่ยืนหยัดในการทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดต่อตัวฉันเองและครอบครัว ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ที่ลงมือทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำ และกล้าทำ กล้าตัดสินใจได้ถูกต้องเสมอ กล้าคิด กล้าตัดสินใจทำในสิ่งที่ฉันเคยกลัวมาก่อน แต่วันนี้ฉันลงมือทำแล้ว และมันสำเร็จแล้ว ฉันเป็นคนเก่งมาก ขอบคุณที่ฉันเป็นคนชัดเจนในเป้าหมาย ขอบคุณวิสัยทัศน์ของตัวเองที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่เห็นตัวเองเป็นคนสำคัญคนแรกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่จ่ายความสุขให้กับตัวเองก่อนเสมอ ขอบคุณตัวเองที่มีรอยยิ้มที่งดงามในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่สนุกสนานในวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุข และมีความร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณตัวเองที่อนุญาตให้เป็นคนประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพ่อและแม่ ขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่น รัก และเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินในวันนี้ ทำให้ฉันมีสุขภาพที่ดี ทำให้ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่ ขอบคุณเครื่องสำอางที่ฉันได้ใช้ ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้ และทำให้ชีวิตของฉันได้รับความสะดวกสบาย ขอบคุณทุกสรรพสิ่งจริงๆ ทุกสรรพสิ่งรอบกาย ทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณหนังสือทุกเล่ม ขอบคุณทุกองค์ความรู้ที่ทำให้ฉันเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ พัฒนาสมองและสติปัญญาของฉัน ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เพราะทุกสรรพสิ่งคือความมั่งคั่งเหลือเฟือที่สนับสนุนฉัน ให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยในวันนี้และทุกวันตลอดไป ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ทุกอย่างรอบตัวที่ทำให้ฉันส่งพลัง มือของฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวฉัน ทำให้ฉันมีไอเดียสร้างสรรค์ ทำให้ฉันมีร่างกายที่ผ่อนคลาย ทำให้ฉันมีความสุข ทำให้ฉันสำเร็จมั่งคั่งในทุกวัน ขอบคุณทุกพลังที่สนับสนุนฉัน ฉันรักทุกอย่างที่อยู่รอบตัวฉัน ขอบคุณพลังแห่งจักรวาลที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นเครื่องผลิตเงินอย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นเครื่องผลิตความสุขให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตอย่างมหาศาล ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินมาให้ฉันง่ายๆสบายๆ ขอบคุณเงินล้านที่โอนเข้าบัญชีฉันง่ายๆสบายๆ ราวกับปาฏิหาริย์ ขอบคุณตัวเองที่ดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ขอบคุณที่ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ คืนนี้ฉันพร้อมแล้ว ที่จะหลับพักผ่อนอย่างสบาย ให้ร่างกายของฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยความสดใสเบิกบาน ผ่อนคลาย พักผ่อนให้สบาย ผ่อนคลาย สบาย สบาย ฝันดี ฝันดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ